สวัสดีครับกลับมาอยู่กับช่องราชทีวี FF วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาวาดประเทศลาวกันนะครับผมมาอย่ารอช้าวาดกันเลย ก่อนที่จะวาดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วย แล้วเรามาเริ่มวาดกันเลย วาดลาวแล้วครับผมขั้นตอนแรกเราวาดแบบนี้ก่อน นี่ ขั้นตอนแรกเราทำแบบนี้
ลงไปแล้วก็เดี๋ยวก็ขึ้นมา
และตอนต่อมาเราก็ทำแบบนี้อีก นี่ อาจจะไม่สวยนิดนึงนะครับผม แล้วเรามาวาดตรงนี้กันเลย นี่ครับผม จากนั้นเราก็วาดตรงนี้ วาดง่ายมากครับประเทศ ประเทศวาดง่าย เราก็วาดตรงนี้ครับผม นี่แป๊บ ให้มันตรงถึงนี้ และ นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ใช้ อันนี้นะครับผมใช้อะไรเป็นสัญลักษณ์ก็ได้ นี่ครับผม นี่ แล้วก็ผมว่าเราวาดตรงนี้ด้วย นี่ วาดแบบนี้ เดี๋ยวก่อนนะครับ โอเค ได้รูปแบบนี้แล้ว จากนั้นเราวาดแบบนี้ นี่ จากนั้น เราก็มาระบายสีกัน ระบายสีลาวครับผม นี่ เดี๋ยวผมเขียนให้ ตรงนี้สีแดง และตรงนี้ น่าจะสีฟ้า โอเค เดี๋ยวผมระบายก่อนครับ เสร็จไปแล้วนะครับ ประเทศลาวครับผม นี่เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แต่ถ้าว่าทำไมต้องเขียนชื่อไทย ก็เพราะว่าไทย ผมอยู่ไทยครับผม ผมไม่ได้อยู่ลาวครับผม สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย ไม่ได้เขียนสัญลักษณ์